สวัสดีครับ ผมนายบุญญฤทธิ์มั่นใจจริง สาขา MMT มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ วิทยาเขตปราจีนนะครับ วันนี้มานำเสนอการสร้างกราฟแรงเฉือนแล้วก็กราฟโมเมนต์นะครับ ด้วยโปรแกรม UST นะครับ นี้เราก็มาถึงเราก็ปรับขนาดนะครับ แล้วเข้า unit นะครับ อันแรกเราใช้เมตร แล้วก็กิโลนิวตันนะครับ อันที่สอง แล้วเราก็มาขีดสร้างชิ้นงานเรานะครับ อันนี้นะครับ อันที่สองอ๋อ เนี่ยครับ อันที่สองกำหนดไป9นะครับปึ๊บ อันนี้ละ9เราก็ได้ชิ้นงานแล้ว ต่อไปเราก็มากำหนดอันนี้นะครับ คลิกไปที่อันนี้ แล้วก็ใช้อันแรกนะครับ ตั้งอันแรกเสร็จปุ๊บ เราก็ไปตั้ง roller อันที่สองต่อฝั่งอีกฝั่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าอันนี้นะครับ แล้วก็มากดชิ้นงานของเราปึ๊บ อันแรกนะครับกำหนด 120 P นะครับ 120 X ก็ 3แล้วเราก็กดโอเค นี่เราก็ได้แล้วนะครับ P ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ P เรา 120 กิโลนิวตันนะครับ เราก็ไปกด V ข้างบนนะครับ ตรงนี้ชิ้นงานนี่ตรงนี้ กด V กด M แล้วก็อันนี้นะครับปึ๊บ อันนี้เราก็จะยังไม่รู้อะไรนะครับ มาก เราก็ไปกด O ตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ unit นะครับ แล้วก็โอเค นี่มันก็จะบอกขนาดมาหมดทุกอย่างเลยครับ R 80 กิโลนิวตันนะครับ อย่างอันนี้ R Y 40 นะครับ อันนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ V แล้วก็กิโลนิวตันก็ 80 ขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้ขีดมาถึงตรงนี้ก็ลงไปลบ 40 นะครับ หรือ M กิโลนิวตันก็ขึ้นไป 239 นะครับ 239 นะครับ จุด40อันนี้ก็ลงมาลบ อันนี้ก็จุดศูนย์กลางครับ ลบ 1พอเรารู้อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราอยากรู้แบบละเอียดใช่ไหมครับ เราก็ลองอันไหนก็ได้ครับ V อันนี้ก็ได้ครับ หรือว่า M ก็ได้นี่ แบบนี้ได้หมดเลย เราก็มาไปเลือกที่ เราไปเลือกที่ อันนี้นะครับ นี่แล้วก็คลิก ดับเบิลคลิกไปที่ชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็เราก็ปรับดูได้หมดเลยนะครับ ว่าตรงไหนเท่าไหร่ มันก็จะบอกหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นี่มันก็บอก 2.12 นะครับ ลูกน้ำ 115.2 นะครับ มันบอกได้ทุกชิ้นเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ นี่ออก บอกได้ทุกชิ้นเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดูนี่ บอกหมดเลยนะครับ นี่ เราก็ดูตัวเลขตรงนี้เอาจากชิ้นงานนะครับ ก็จบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ